สวัสดีครับ วันนี้เราพามาร้าน BlackBull นะครับ ร้านอุปกรณ์กางเต็นท์ย่านบางบ่อนะครับ ตรงตลาดนัดลุงแซมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มาตามมา แป๊บไม่มีใครอยู่ มา ตามเรามาโอ้โหของเยอะมากครับพระเจ้า ของเยอะมากครับ อือหือ ของเยอะ ของเยอะจริงๆครับ วันนี้พามาที่ร้าน BlackBull นะครับ ย่านบางบ่อ บอกเลยว่าร้านนี้ ร้านใหญ่มากนะครับ น่าจะใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะฮะ สินค้า อื้อหือ เยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เตาชุดเตานะครับ อื้อหือ ใหญ่มากครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาปิ้ง ดูเลยครับ มีไซส์ใหญ่ medium small มีทุกไซส์เลยครับสำหรับสายแคมปิ้ง อุปกรณ์เยอะมากครับ นี่เรารีวิวภาพรวมให้ดูก่อนนะครับ ว่าอุปกรณ์เยอะจริงๆ เยอะแบบ เยอะมากครับ กระติกน้ำแข็งมีนะครับ ชามสแตนเลสนะฮะ เก้าอี้นะครับ เครื่องชงกาแฟนะครับ โอ้โห มีหลายสีมากนะครับ มีเกือบทุกขนาดเลยครับ มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก โอ้โห ตะเกียงนะครับ ตะเกียงก็มีนะครับ โอ้โห เยอะ เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ ตะเกียงนี้จะรู้สึกจะใช้ อ๋อ เป็น ยู เอส บี นะครับ ชาร์จก็มี หรือใช้แก๊สก็มีนะครับ เป็นแบบใช้แก๊สก็มี นี่ เยอะจริงๆครับ เก้าอี้ตัวนี้ก็โอเคนะ เล็ก โอเคนะเนี่ย เก้าอี้ตัวนี้ก็รู้สึกนั่งสบายนะครับ รู้สึกนั่งสบาย นี่ครับ สไตล์แบบ minimal minimal ผมว่าโอเคนะ โอเคเลยอะสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ใครต้องการอุปกรณ์กางเต็นท์เนี่ย แนะนำเลย นี่ครับ ร้าน BlackBull ย่านบางบ่อ อือหือ เก้าอี้ครับ ตัวนี้ครับ Camping Moon เออเนี่ย ไอแบรนด์ Camping Moon เนี่ย โอเคนะ ตัวนี้ทน ตัวนี้นั่งสบาย มีที่พิงศีรษะด้วย คือโอเคอะครับ รู้สึกว่าโอเค กระติกนะครับ มีชั้นวาง กระติกน้ำแข็งเนี่ย ตัวนี้รู้รู้สึกจะอยู่ได้นาน กระติกตัวนี้จะอยู่ได้นานนะครับ ห้าวันถึงเจ็ดวันเลย ตัวนี้อยู่ได้นานมาก
มีไฟ ไฟต้อง
นี่ฮะ มีไฟนะครับ
มองไม่ค่อยเห็นมันมืด
นี่ครับ มีไฟ ตัวนี้ ไฟตัวนี้จะมีรีโมทนะครับ มีรีโมทควบคุมไฟ นี่ครับ ปรับแสงได้เป็นแสงสว่างแบบสีส้มสีขาวอะไรเงี้ย โอเคนะ ผมชอบอันนี้มากเลยอะ เป็นเหมือนแบบหม้อตุ๋นนะเออเป็นสไตล์พวกอินเดียแดงอะเออผมชอบมากแบรนด์ Camping Moon คือแบบ หม้อเหมือนแบบสไตล์เหล็กหล่อครับ เหล็กหนักมากนะครับ หนามาก โอ้โห แล้วมีฝาไม้ Camping Moon สวยมาก ปิดฝาปุ๊บ อือหือ คือ ได้ feel อะหน้าหนาวเนี้ย คือได้ feel เลย ถ้าใครต้องการเตาแคมปิ้งนะแบบนี้คือได้ feel มาก ได้บรรยากาศแบบแคมปิ้งที่บ้านในสวนก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องต้องออกไปข้างนอกอย่างเดียว เราสามารถแคมปิ้งหน้าบ้านสนามหญ้าพบญาติอะไรอย่างเงี้ยญาติเราเข้ามาอย่างเงี้ย ได้เลย โอ้โห ผมนำเสนอนี่เลยครับ สไตล์โบฮีเมียน มีหลายลายนะครับ นี่มีหลายลาย หนาวๆนะครับ กอดกับแฟนสองคนอย่างเงี้ย อ่า นั่งอย่างเงี้ยกับแฟน แล้วเราก็ให้แฟนมานั่ง ชมวิวว้าวแล้วจิบกาแฟ สไตล์โบฮีเมียน สวยมากครับ มีหลายลายด้วยนะครับ สามารถ เอาลายนี้ก็ได้ อ่า คลุมอย่างนี้ก็ได้ นะครับ มีหลายลาย นี่ แบบนี้ โบฮีเมียนสไตล์นะฮะ หรือจะปูพื้น เป็น prop ก็ได้ครับ เป็น prop แบบปิกนิกกับครอบครัวอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็นั่ง อ่า แบบนี้ แล้วก็อ่ะเอา prop มาวางหน่อย เอาน้ำมาวางหน่อย ตะกร้ามาปิกนิกกับครอบครัวได้ หรือกับลูกได้นะครับ ผมคิดว่าผ้านี้ค่อนข้างอเนกประสงค์นะ อเนกอเนกประสงค์มาก เออ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวผมต้องซื้อกลับไปด้วยละ รู้สึกเฟี้ยว คุ้มมากผ้านี้นะครับ ของเยอะมาก ของเยอะมากนะครับ นอกจากจะมีอุปกรณ์กางเต็นท์แล้วยังมีเต็นท์หลังคาด้วยนะครับ มีเต็นท์หลังคา BlackBull นะครับ นะครับ สามารถที่จะติดบนหลังคารถได้นะครับ เป็นหลังคา BlackBull นะฮะ เยอะมากร้านนี้มีทุกอย่าง มีแก๊สกระป๋อง มีทุกอย่างครับ ที่หินลับมีดยังมี หินลับมีดยังมีนะฮะ ที่ลับมีดยังมีนะครับ ตู้เย็นร้านนี้ก็มีนะ ตู้เย็น ตู้เย็นที่แบบว่าเอาใส่ท้ายรถไปอะครับ
อืม
ยังมีเลย มีทุกอย่าง ใครต้องการอะไรเนี่ย พวก อะแดปเตอร์ เตาแก๊สซาลาเปา เนี่ยครับ กระป๋องแก๊สซาลาเปาก็มี มีทุกอย่าง สั่งผ่าน Shopee ได้เลยนะ ร้านนี้สะดวกมากนะ บางคนไม่สะดวกมาที่ร้านใช่ไหมครับ search คำว่า BlackBull เลย ในอยู่บน Shopee ก็มีนะครับ อืม นี่ไงตู้เย็นแบบเป็นล้อเลื่อน
อืม
นี่ไง ตู้เย็นแบบชาร์จไฟรถได้ นี่ครับ โอ้โห ตู้เย็นก็มีครับ มีทุกอย่าง นี่ อื้อหือ วันนี้เราก็พามาเหมือนแบบ Review ก่อนนะครับ เพราะว่าร้านเนี่ยของเพิ่งเข้า เจ้าของร้านยังไม่สะดวกที่จะจัดร้านครับ ร้านก็เลยจะอาจจะวางของอาจจะไม่ได้แบบเรียบร้อยมาก เดี๋ยวรอ ให้ร้านเรียบร้อยกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา Review อีกทีนึงแบบลงรายละเอียดมากกว่านี้ อันนี้พูดภาพรวมให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับ ช่องเบื่ออยู่บ้าน บ๊ายบาย